เราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้อำนวยการ นะคะรองผู้ว่าจังหวัดสงขลาโทษค่ะ
จะกลายคนธรรมดา และที่ทำใจให้เธอทุกคราแต่เธอไม่เอาใช่ไหม
นักกีฬานะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ วันนี้ก็น่าจะมีหัวหน้าส่วนราชการมาด้วยนะครับ ก็ผม โดยเฉพาะในเรื่องของโรคกลุ่มโรคติดต่อไม่เรื้อรังนะครับ ในเรื่องของโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคมะเร็งต่างๆเนี่ยการเดินออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมสุขภาพที่ดีประการหนึ่งนะครับ
เข้าสู่บริเวณตรงนี้ด้วยช่องทางที่เรากั้นเอาไว้นะคะ check mark อย่าเข้าด้านหน้านะคะ
บันทึกภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของจังหวัดสงขลาค่ะนะคะ มาความเรียบร้อยของนักวิ่งด้วยนะคะ ในระหว่างการที่บันทึกภาพนะคะ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่
มินิมาราธอนสักสามนาทีนะคะอีกสามนาที ขอความ
สอง หนึ่ง
ไปเลยครับหัวหน้าเข้าไปเลยครับหัวหน้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โลกยังมีนะครับแต่ลอก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถ่ายรูปครับ
สามสิบชายสิบห้าชาย
สามสิบหมดแล้วค่ะสามสิบหมดแล้ว
สิบห้าชาย สิบห้าชาย ห้าสิบชาย